Andra sidan inte så bra. Inte äta. Varför har mycket jag borta två månader, inga kompis för fika eller?
Nej, inget.
ถามเพิ่นว่าของกิน เอาไว้ให้คือบ่กิน ขนมปังบ่มีหมู่กินบ่ ปะปะลำปะ
Jag tror båda ska lägga nya lampor där.
ซิดซิดนั่งยังยังน้ำก้น หูอยู่ว่าคือทอด รู้อยู่ว่าคิดถึง ลูกสาวเพิ่นพัตะไคร่แน่เดี๋ยวลูกสาวสิเอากุญแจบ้านมาให้แม่น้อยเพราะเพิ่นลูกสาวเพิ่นเอากุญแจบ้านแม่น้อยไว้สำหรับมาหาพ่อแม่น้อยมาแล้วเพิ่นสิเอามาคืน แย่บละ
Någon
มึงสิบ่ให้กูเปิดเลยเนาะ เคยเห็นแหนมปลาย่นว่าพี่น้อง <laughs> พุ่งพุ่งเคยเห็นพุ่งไหม เดี๋ยวเราต้องลดน้ำหนักแล้วนะ เอา เดซัมบอล นะฮะเฟอร์ท็อกกะ นี่ขยะ ซื้อเราว่าฝากลูกชายเพิ่น ค่าเขาเสียเวลางานไปรับ เอ่อ cigarette åttahundrafemtio men fyrahundratjugo bara för vodka, för whisky. ของก่อน ยา บักม่วง ผักไฟ วัดตัน โฟนไทยแลนด์ น้ำจากเมืองไทย อ้าวหัวหักหัวถิ่มเนาะ เมืองสิเปิดกระเป๋าได้อีหยังแน่ ลาบุบบู อีบูบี้ก็มาเลย บูบี้ บูบี้ก็มาลาบูบูก็มา โอ้ย กองดากใส่เด้อ เฮ้ย นี่บูบี้ บูบี้มาครบทุกตัว จัดตัวนี้ก่อน เดี๋ยวไปห้องนอน เอ้ย ลูกหักลูกแพงของอีเมเดี๋ยวแม่หามองไหวลูก ก๋วยจั๊บสี่ถุง เออตั้งแต่ยังแน่นะพี่น้องมันหลายอยู่ แนวใด อันนี้เกลือ เม็ดบักม่วง กาแฟสุสนาเดกะสวัสดิ์คาเฟ่บอลา อะไรฮันหุ่นเด็กกะเมียกเมียว สุสนา
Ja, jag tycker det bara med svart kaffe tror jag.
สวัสดิ์คาเฟ่บอลา
Ja.
จำไม่ได้ไปถามว่าลูกเรา กินกาแฟหยังเขากินกาแฟใส่นมก็สิให้ อันนี้เป็นกาแฟบักพร้าว กาแฟมะพร้าวมาจากเวียดนาม เม็ด เม็ดบัวมาจากเวียดนาม อันนี้ใจบัวเป็นชาเดี๋ยวค่อยว่ากันย่ำกินชิมรีวิวให้เบิ่งเทื่อนึงเอามาจากเวียดนาม อันนี้ลำไยใส่เม็ดบัว เกือบเวียดนาม เกือบไปตบกันกับเอื้อย อันเอื้อยกับข่อยเกือบถือเวียดนามตบ ไปซื้อรองเท้ากับเสือกแต่ราคาเงินผิด หัวควันกันสไตล์ผ่าเซ็ตโต๊ะผ่าใหญ่ไหมเดี๋ยวซีรีวิวที่หลัง อันนี้มาจากเวียดนาม เม็ดบัว อันนี้น้ำตาลซื้อมาจาก สมุทรสาคร จะได้เก็บ กระเป๋า เอาใบเล็กมาก่อน ใบเล็กเราก็จะไส้แตกเหมือนกัน ใบเล็กบริใส่รหัสมันบ่ อ้าวเปิดผิดข้างอีก เออผิดกับผิดเปิดผิดเลยเด้ เอ้ยตะคริวกินตีนกู
Hon köpt nya väskor.
อืม
Den stora, den orkar man inte med.
ฮะ
Den stora, tung som fan.
เออจมใส่กูแล้ว โอ้คนซักผ้ามาใหม่เพิ่นว่าได้เก็บ เพิ่นไปซักผ้าขาเมียบอกว่าอย่าเฮ็ด ไปซักผ้า ได้สุดเวียดนามมา สุดมา กาแฟ ได้มาเท่านี้แหละเสื้อผ้าพี่น้องได้สุดเวียดนามมาแล้วก็ ในเสื้อบักกะแลงบ่บุ ซื้อเสื้อบักกะแลงมาสามตัวอยู่ใส่อุปสินก็บ่ได้เอามา เพราะว่ามันเอามาบ่ได้ อืม อืมเสื้อบักกะแลงได้มาสองตัวซื้อสามได้สองบ่ อันนี้กำย่านมาจากเอ่อท้าวท้าวเวสสุวรรณ อันนี้กาแฟจีน อันนี้กระเป๋าเกาหลี แบรนด์แท้พี่สาวให้มา อันนี้อีหยังว่าหาดใหญ่เขากินลืม <laughs> ค่อยว่าเครื่องเทศมาจากมาเลเซีย หูฟัง สุดนอน เสื้อปากกะแลงได้มาบ่ครบ ถ้าได้มาบ่ครบก็คือเหลือไว้อยู่เฮือน ฟดูชาสบู่นกแก้ว สบู่นกแก้ว ท้าวเวสสุวรรณจะไปแขวนหน้าบ้าน ของฝากพวกกุญแจ สบู่เอ็มออนมะขามแท้ อันนี้เพชรจ้าจิวเวลรี่ อันนี้เพชรรัสเซีย อันนี้ซื้อแล้วใส่แล้วมันชำรุดร้านเขาก็เคลมอันใหม่ให้นะคะ รับประกันการใช้งานตลอดการใช้งานนะคะ เอามาเอากลับขึ้นมา ได้ของใหม่ใส่อยู่เมืองไทยแล้วมันชำรุด เขาก็ส่งไปเคลมเขาให้อันใหม่มานะคะ รับประกันการใช้งาน สบู่คิงนี่คันว่าเป็นคนไว้อายุสิบเก้านี่สิบ่บ่เห็นได้สบู่ขิง โทรศัพท์ข่อย ได้อะไรมาเยอะเลย สบู่ก็ได้มาเยอะท้าวเวสสุวรรณรุ่นมือกวักกวักมือ อ่ะ อันนี้คือค่อยต้องเอาเงินคืน Försäkring den som jag har gör ประกันใบประกัน ดูซิจะได้คืนเท่าไหร่ ใบนี้ต้องเบิ่งก่อนทางใดคว่ำทางใดหงายไม่งั้นมันจะเปิดพิษ <coughs> ต้องเอานี่นอนลงเปิดรหัสก่อนใบประกันอุบัติเหตุข่อยน่ะก็จะได้ขึ้นจากบ้าน เอา ใส่รหัส มันก็ถือละตัว ศูนย์ศูนย์มาตัวมันจะบอกออกให้กูจังได บ้าบ่ เด้อ ของของแสแข็งเด้อ หาทางลงดีๆกระเป๋าใหม่เด้อค่ะเด้อกระเป๋าใหม่กูเด้อค่ะเด้อ เปิดกระเป๋าเธอสินอนเธอสิ อันนี้ของน้องจอย สิพวกบอกเธอมาเอา ลาบูบูสามตัวเย็นเจี๊ยบเลย ของน้องจอย อันนี้ยาไม่น้อย ใช้ดีจนได้แบกมานะจ๊ะบำรุงผมค่ะ แพงนะคะกระปุกหนึ่งน่ะ ขากล้องใหม่หมุนสามร้อยหกสิบองศา สุดเยี่ยมมีสุดเดียวดีละเอาไปปิดบนี่ ทรานซิสเตอร์พ่อใหญ่เพิ่นเอามาเปิดฟังเพิ่นบ่มีแนวฟังวิทยุ ได้ทรานซิสเตอร์มาแล้วสิเสียบให้เพิ่นบัดนี้เสียบแบตให้เพิ่น ได้ทรานซิสเตอร์มานำเด้อจ้ะเด้อทรานซิสเตอร์ก็ได้มาเด้อ เก่งในดอกอันนี้ สารพัดอย่างพี่น้อง ได้อีหยังบ่ ได้ไพ่มาให้พ่อใหญ่ พร้อม ของใส่ อันนี้อีหยังว่า จำไม่ได้อะต้องเปิดก่อน ของมันเยอะ คันว่าเฮ็ดตอนนี้มันสิเมื่อยแล้วมันสิขี้คร้าน ปลาเส้น ยาสีฟันเราก็ได้มาทั้งของเกาหลีนะคะ เราได้ยาสีฟันของ เวียดนามที่ทำจากเยื่อไผ่ เราได้ดาลี่มาพร้อมค่ะ ดาลี่ เข้าได้อัน ปลาหมึก ปลาหมึกแห้ง เข้าก็ได้ ของใดเข้ามานะมันหลายอยู่ อันนี้กับป้าหวาน หลายโพดของกินอ่ะ อันนี้ยาแก้คันที่ใช้ดีที่สุด ไข่เจ้าอันนี้ยาข่อยเพิ่นได้กินแต่มื้อเช้านี่ เพราะว่าข่อยใส่เครื่องมา เหล่านี้คือพวกทำสีผมแต่อาจจะไม่ทำอาจจะเอาขายต่อแม่ปูก็ยังไม่รู้นะคะ ซื้อมาค่ะ ซื้อมา อันนี้ บัวหิมะเป็นครีมที่รักษารอยแปดพันเก้าประการเลยค่ะ อันนี้เบตาดีนทาไปแล้วสิเป็นแผ่นฟิล์มนะคะ เดี๋ยวจะ ให้ดูหลังนะคะ เก็บกล่องออกก่อนอันนี้วิตามิน อันนี้ กล่องอีลาบูบู อันนี้ หอยสามรส อ่ะ Den lilla som jag säger.
Jaha.
Öppna, inte som storlek.
Nej.
อันนี้ <coughs> ของเวียดนามเฮ็ดจากไผ่แล้วก็ยาย้อมผมเฉพาะผมงอกแต่แบบไหนเอาสีน้ำตาลมานี่ของเวียดนามค่ะ เดี๋ยวสิมาบอกสรรพคุณและวิธีการใส่ ในคลิปต่อไปเนาะคลิปนี้เป็นการเลือกกระเป๋าก่อนได้ยังมาเนี่ย เข็มกับด้าย อันนี้ก็ยาสีฟันค่ะ ยาสีฟันของเวียดนามยาสีฟันนี่ใส่มึงสามปีบ่เบิดอะค่ะ หอบมา นี่กับยาสีฟันคือกัน คนใหญ่เรามักดาลี่ดากี้ ซื้อมา อันนี้ของอันนี้บอกพริกค่ะ พริกพริกแห้ง เฮามาเบิ่งของแช่แข็งเฮาบัดนี้ ป้าสมัคร <laughs> ของแช่แข็งอีกหนึ่งคลิปนะพี่น้องนะ โอ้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  โอ้ยลือยังไม่เสร็จนะจ๊ะ ข้าศึก ยังลบไม่เสร็จ เดี๋ยว หอบมาได้หลายบ่ เบิ่งเอาโลดว่าหอบมาได้หลายบ่นะคะ หลายไม่หลาย